เรียบร้อย6บาท ยังไง9บาท อุ๊ย เสียดายไอ้ไดโนเสาร์สีเขียวๆมากเลย อุ๊ยได้ A มา Y แตกไหม อุ๊ยเรียบร้อย Y แตกสวยขอ K หน่อย โอ้โหขอ K ก็ไม่ได้ เสียใจเด้อ โอ้โหมาก็มาช่วงท้ายๆ ตัวคูณก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมอาณาจักร Jurassic Kingdom เนาะ ก็จะมาลองดูว่าเกม ไดโนเสาร์จะแตกดีหรือเปล่าช่วงนี้ ก็ใครสนใจจะลองก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้ดูก็เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูหวังว่าจะรอดเนาะ ก็ใครนะคะ ตอนนี้เรามีสูตรจาวิทนะคะ ใครอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้ อยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้ ทางเรานะจะคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลย ก็คือสูตรเนี่ยได้ฟรี กลุ่มก็ได้เข้าฟรีนะคะ ไม่ได้เสียสักบาท โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูหวังว่าจะรอดนะคะ เข้ามาเรียบร้อย เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำอาจจะถูกนิดนึงเนาะ bet ขั้นต่ำ1บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่น bet 30 ดูนะคะ ทุน500 บาท มาดูกันว่าจะได้ดีหรือเปล่า โอ้โห ก็แตกเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ขอคิวหน่อย โอ้โห ไม่เป็นไร ได้มา132มาดูกัน ถ้าเพื่อนๆคิดว่า bet มันสูง ไม่ต้องปรับ bet ตามก็ได้นะคะ โอ้โห เป็นไงเนาะนี่ เหมือนจะเกลือเลยนะ อุ๊ย เรียบร้อยเพื่อน scatter เข้าเอง เป็น30ได้อยู่นะ8หมุนฟรี มา เกลือจะจัด โอ้โห เรียบร้อย6บาท ยังไง9บาท อุ๊ย เสียดายไอ้ไดโนเสาร์สีเขียวๆมากเลย อุ๊ยได้ A มา Y แตกไหม อุ๊ยเรียบร้อย Y แตกสวย ขอ K หน่อย โอ้โห ขอ K ก็ไม่ได้ เสียใจเด้อ โอ้โห มาก็มาช่วงท้ายๆ ตัวคูณก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ยังไงเนาะนี่ รอดหรือเปล่า 144 โอ้โห8หมุนฟรีได้กี่บาทวะเนี่ย ไม่ถึงพันเลย526เดี๋ยวเล่นแบบเทอร์โบนะคะ ปรับเทอร์โบเล่น bet 40ดูนะคะ3รอบ โอ้โห จะเข้าเลยหรือเปล่าเนาะนี่ รออยู่ โอ้โห วายแตกแล้ววายแตกแล้วหนึ่ง ยังไงต่อ รอลุ้นเรียบร้อยฮะ ให้มันได้จังซี่ แก้วแก้วแก้วพี่น้อง bet 40 บาท มาดูกันว่า มันจะรอดไหม ดอกแรกผ่านไป spin เพิ่มมาเลย มา โอ้โห ดอก2ดอก3ก็ค่อยๆผ่านไปนะ เหมือนจากเกลือเลยเนาะ รู้เรื่องเลยเพื่อนๆรู้เรื่องเลย โอ้โห ว่าไง สวยไม่สวย ไม่สวยเลยนะ โอ้โห สปินเพิ่มบ่อยมาก ยอมใจจริงๆ แต่ไม่แตกเลย เข้ามาข้างในเกือบจะไม่แตกเลยท่านผู้ชม มา สปินเพิ่มมาอีก เอาดิ เพิ่มไปไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆยังไม่แตกสักบาทเลยเนี่ย โอ้โห ต้องให้บ่นใช่ไหมถึงจะแตกเนี่ย ตอนนี้คูณ12แล้ว 72 ได้อยู่ โอ้โห ไม่น่ารอด ดอกนี้ 7,400 โอ้โห รอโอกาสนี้มานานเพื่อนๆจ๋า โอ้โห รางวัลก้อนโตเรียบร้อยฮะ ยังไงต่อ โอ้โห เงินรางวัลไม่กะมา super super โอเคเพื่อน 7,400 นะคะ 88 บาท มาอีกหนึ่งรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงเนาะนี่ รอบสุดท้าย สปินเพิ่มอีก โอเค ขอให้แตกเบียบหมื่นเลยว่าได้อะมา โอ้โห สปินสุดท้ายยังไง โอ้โห สปินเพิ่มมาอีก2 เฮ้ย เกินปุยมุ้ยนะคะ ก็ยังไม่แตกสักที โอ้ได้สปินมาฟรีๆก็ไม่แจกสักอันเลย นั่นแหละ โอเคเพื่อน 1,800 โอเคเพื่อน รางวัลรวมทั้งหมดก็เยียบหมื่นพอดีเลย 10,800 กว่าบาท 17 หมุนฟรี 9,668 โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย